งั้นมึงกับแฟนมึงอ่ะเข้าไปสั่งอาหารก่อนเดี๋ยวกูค่อยตามเข้าไปเดี๋ยวขอเคลียร์รถก่อน
เอาเล็กมามามานั่งก่อนนั่งก่อน
ทำงานเป็นยามกระจอกกระจอกมีปัญญาจ่ายค่าข้าวเหรอ ที่รักที่รักดูนี่สิเสื้อเขาสวยมากเลยอ่ะ
อืมสวยจ้ะ ถ้าฝนอยากได้อ่ะสั่งเลยนะเดี๋ยวพี่โอนให้
ขอบคุณนะที่รักใจดีมากเลยอ่ะ
จ้า
เดี๋ยวเราขอเลือกลายสวยๆก่อนนะ
ครับ เออฝนเมื่อกี้เพื่อนพี่โทรมาเพื่อนที่เล่นด้วยกันตอนสมัยเด็กๆอ่ะที่พี่ชอบเล่าให้ฟังอ่ะ มันชวนไปกินข้าวที่ร้านอาหารของมันอ่ะ เห็นมันบอกว่ามึงเพิ่งย้ายสาขามาแถวบ้านเรานะ พรุ่งนี้ก็วันหยุดฝน งั้นเราไปด้วยกันนะ
ได้สิพี่งั้นหนูไปเลือกเสื้อสวยๆก่อนนะพี่จะได้ไม่ต้องอายเพื่อนพี่อ่ะ
จ้า
ถอยครับถอย ถอยอีกถอยอีกถอยอีก พอพอ
เอามึงทำไมแต่งตัวแบบนี้วะ
ไม่มีอะไรหรอก
เออนี่ฝนแฟนกูเองนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
งั้นมึงกับแฟนมึงอ่ะเข้าไปสั่งอาหารก่อนเดี๋ยวกูค่อยตามเข้าไป เดี๋ยวขอเคลียร์รถก่อน
อืมเดี๋ยวมึงตามเข้ามาด้วย ไปฝนเข้าร้านกันเถอะ
ดูเมนูก่อนนะคะ
ครับ โอ้ฝนดูสิมีแต่อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะคุณจะกินอะไรสั่งเลยนะเดี๋ยวเพื่อนพี่ก็มาละ
สั่งอะไรกันเดี๋ยวเพื่อนพี่ที่เป็นยามก็มาร่วมโต๊ะกับเราด้วยหนูกินไม่ลงหรอกนะ ไหนพี่บอกว่าพี่จะพามากินข้าวกับเพื่อนพี่ที่เป็นเจ้าของร้านไง
ฝน ทำไมพูดจาแบบนี้อ่ะ คนนั้นก็คือ
อ้าวคุยอะไรกันอยู่เหรอ
เอาเล็กมามามานั่งก่อนนั่งก่อน
สั่งอะไรกันหรือยังอ่ะ
ยังเลยบอกเพื่อน
ทำเป็นแต่งตัวดูดี
เอานี่ฝนใช่ไหมที่เห็นแกเล่าให้ฟังตลอดเลย จะกินอะไรสั่งให้เต็มที่เลยนะเดี๋ยววันนี้พี่เลี้ยง
จะให้สั่งเต็มที่พี่มีปัญญาจ่ายเหรอ ทำงานเป็นยามกระจอกกระจอกมีปัญญาจ่ายค่าข้าวเหรอ
นี่ฝน พูดจาอะไรช่วยให้เกียรติเพื่อนพี่ด้วย ฝนรู้ไหมเขาเป็นเจ้าของที่นี่นะ
พี่เคไม่ต้องมาล้อเล่นกับหนูนะเจ้าของอะไรไปยืนโบกรถอยู่ลานจอดรถอ่ะ
อ๋อคือแบบนี้นะ
สวัสดีครับเจ้านาย พอดีที่บ้านโทรมาบอกว่าแม่ไม่สบายผมขอลากลับบ้านก่อนได้ไหมครับ
งั้นนี่ไปเลยนะ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อน
ครับ
เร็วถอดเสื้อไว้ด้วย
อ๋อครับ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  ขอบคุณมากครับ
ถึงแม้ผมจะไม่ใช่ยามอ่ะ แต่คุณอ่ะ ก็ไม่มีสิทธิ์มาดูถูกใครแบบนี้นะ คนเราอ่ะไม่ว่าอาชีพไหนอ่ะก็มีเกียรติในอาชีพนั้นๆ
เออเล็กกูต้องขอโทษแทนแฟนกูด้วยว่ะมึงอย่าถือสาเลยนะ ฝน รีบขอโทษเพื่อนพี่เร็ว
หนูขอโทษนะคะ
อืมอืม คราวหน้าก็อย่าเที่ยวไปดูถูกใครอีกล่ะ มามามา กินอะไรก็สั่งเลย เดี๋ยวกูเป็นเจ้าภาพเอง